เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ชัชบอลกับเกม MeGa Monsters นะครับ คลิปนี้จะมารีวิว Zygarde นะครับ ก็พยายามปั้นอยู่จริงๆว่าจะไม่เอาเป็นตัวหลักแต่แม่งเท่เหลือเกินนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าถ้าไม้ตายมันเป็นยังไง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อปลดเพิ่มเหรอ โอเค คือพยายามปลดเพิ่มทุกอย่างเลยตอนเนี้ย <laughs> กะว่าจะไม่เอาเป็นตัวหลักนะเนี่ย มันเท่คนดู ก็เลยต้องจัดซะหน่อย ตอนนี้พยายามจะอัพให้มันพลังเท่าๆกับไอ้เจ้านกวายเนี่ยนะครับ ก็เน้นแบบเน้นจัดๆเลย แล้วก็อัพมาถึง 5 ดาวแล้วครับผม ก็คือวันนั้นมันได้ตัวอัพมาฟรีใช่ไหมผมก็เลยจัดซะหมดเลย นะครับ เป็น 5 ดาว มาไปเอา energy มาแล้ว ใช้ของเยอะเหลือเกิน นี่ ไปเลย เรียบร้อยเป็นสีทองบวก1โอ้โห บวก2ทำไม่ได้ด้วย โอ้โห ใช้เยอะจัด ไม่เป็นไร ตอนนี้พลัง 99,000 แล้วครับผม skill ไม่ต้องอ่านเหมือนเดิมได้ไหม <laughs> คือ skill มันยาวอ่ะ ยาวว่าโอ้โห โอ้โห ยาวไม่พอเป็นภาษาปากีสด้วย และคือคิดว่าโปเกมอนตัวใหม่ๆ น่าจะไม่ได้แปล skill มาไหนวะ ขอเช็คโปเกเด็กก่อนได้ไหม เราไปดูแค่ทำให้ตายพอเนาะนะครับ อยู่ไหนวะ ขอดูดิ มันดู skill ได้ไหมเนี่ย นี่ไง ยังไม่รับการแปลท่านผู้ชมนะครับโปเกมอนเข้าใหม่ยังไม่รับการแปลมาเซราล่ากูล่ะได้มายังไม่รีวิวเลยโอ้เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันเซราล่าได้มาทำคลิปยังว่าจะไม่ได้เหมือนกันนะโอเคโปเกมอนเข้าใหม่ก็คือภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับมาฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเลโกซ่ายังไม่ทำล่าเมกาเลยอ่ะ อารีนาจะไหวไหมวะโหโดนตบมาอันดับ5ลง10อย่างไกล พลังเราเท่าไหร่นะ550,000นี่หาเรื่องลองกับคนนี้ดีไหม มาลอง600,000เลยละกัน ทีมเขาก็น่ากลัวเหมือนกันนะ จัดไปฮะซัมไม่ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์นะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อัพนายเยอะเพราะฉะนั้นไม่ต้อง บินไปแล้วเซคอมกู เอาว่ะ Zygarde รอถ้าไม่ตายมาเราจะกดคูณ1โอ้ยเจ็บพอนข้ามเจ็บมาก เอ้ยเขาใช้เกงก้าเหรอ เกงก้าตัวไหนวะน่ะตายหนึ่งชัวร์จังหวะนี้ เรียบร้อย <laughs> เทคคอมลงมาแล้วครับผม ยังไง Zygarde ท่าไม้ตายมาแล้วครับผม โอเค ตอนนี้ของ ซาไม่ใช่ <laughs> เซอร์เนียส จะซาเชียนแล้ว ยังเท่เหมือนเดิมยังเท่เหมือนเดิมนกวาย นกวายของเราเดี๋ยวนะข้ามได้ไหม โอ้ข้ามไม่ได้ด้วย โอเคต้องเรียงไปสินะ890,000นกวายเรา เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือ Zygarde อยู่เท่าไหร่เนี่ยอ๋ออีก4แล้วโอเค มายัง มาแล้ว มาเสียงหายไปไหนอ้าวเลโกซ่าเอาก่อน ใครที่ยังไม่เคยเห็นดูซะ คมดาบดาวตกแม่งคนละเรื่องแล้ว เสียงหายไปแล้วครับผมเสียงเกม เดี๋ยวอย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตายเอ้าเซคอม เอาก่อนเมื่อกี้ถึง Zygarde แล้วไม่ใช่เหรอ จะโชว์ความเท่ทุกตัวเลย ไม่ดีมั้ง ขอดู Zygarde หน่อยเอาว่ะพลังเยอะกว่าสู้ได้แต่โปเกมอนเขาแบบโคตรธรรมดา 280,000 โอ้โหสู้น้องวายไม่ได้ความแรง ยังอีกเหรอ เอาอีกรอบเหรอ นกวาย ดู damage นกวายนะ ผูกไป ปั้ง เข้าเท่าไหร่รอบนี้เข้าเท่าไหร่ 501,000โคตรเจ็บ มายังอ่ะ เอ้าทำไมซีเก่ายังไม่ได้ทำให้ตายสักทีวะ ฮัลโหล ไม่ต้องดูแล้วในเนี้ยแม่งแทบจะไม่ได้เห็นหรอกตายหาไปแล้วโอเค นกวายนี่แม่งแรงเหมือนเดิมนะครับอยากปลดดาวเพิ่มจึงเลย ต่อยไปหนึ่งทีไม่ได้ต่อยยิงอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้ถ้าไม่ตายมาแล้ว ถ้าไม่ตายมาละ จะได้เห็นไหม จะได้เห็นไหม โอ้โหอีก turn เดียวเองเซคอม โอ้ไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มึงไปกันได้หมดเลยไป ไปไหนก็ไปไป เอานกวายไปด้วยหนึ่งตัวแล้วกันเนอะเผื่อผิดพลาด ขอดูถ้าไม่ตายหน่อยไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่ได้มาเนี่ยฮัลโหล มาถึงกูแช่แข็งเอาบินไปแล้วนั่น โอเคตกลงมาไทยหม่องไม่ใช่ ยังไง โดนโหย attack down เยอะมากเลยรู้สึกว่าน่าจะใช่นะ ข้ามทำให้ตายก่อนมันฮิวมันฮิวอุ้ยกูจะตายแล้วซีแกกูจะตายแล้วใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เฮ้ย โอ้ยโคตรเท่เลย skin นี้ เอ้า Zygarde กูเป็น 50% เฉย ล่าง 50% อะไรวะ เฮ้ยอันนี้เพิ่งเอ้ย แยกล่างมา Zygarde กูแยกล่างอ๋อคือถ้าตัวหลักตายจะแยกล่างเหรอสรุปกูจะได้เห็นถ้าไม่ตายไหมฮัลโหล เหลือจะเชื่ออันนี้คือดีนะดีนะคือดีเลยเราจะได้รู้ว่ามันมีอะไรอย่างนี้ด้วยอันนี้คือถ้าไม่ตายล่าง 50% ครับ เอาว่ะ กูลืมกับคุณหนึ่งเลย เฮ้ยถือว่าสวยนะ เฮ้ยดูดิ ยิงบีมโอ้โห เมืองกระจาย เหลือหมาย2ตัว อันนั้นน่าจะล่าง 30% หรือเปล่าอุ้ยตายหาไปแล้วเฮ้ย Zygarde มันไม่ตายว่ะเฮ้ยอย่างนี้มันก็ถือว่าโกงเลยนะ ถ้าไม่ถือว่าโกงก็คือเก่งอ่ะอุ้ยจะลองคนนี้ก็ไม่น่าไหวมั้งดูเลโกซ่าเขาดิ เอาคนนี้ละกันคนนี้ละกันเดี๋ยวเราจะเอานกวายออกด้วยกูไม่ได้เห็นถ้าไม่ตายพอดี โอเคพลังเหลือ 99,000 เลยนะครับยัง ข้าม มาแล้วโอ้โห กดไม่ทันกูไม่กดข้ามอ่ะกูอยากเห็นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ Zygarde ใช้ท่าไม้ตายแล้วกันจะได้จบๆง่ายดีเนาะ มา อุ้ยแค่ตรงนี้ก็เท่แล้วคนอุ้ย เช็ดเคโอ้โหเป็นตัว Z เมื่อกี้เป็นตัว Z skill เป็นตัว Z อุ้ย ไอเชี่ยโอ้ยยังเท่เลยคนดู ไม่มีเสียง โอ้ skill ไม่มีเสียงด้วย มาขออีกทีเหอะชัดชัดช้าช้าๆ ขอสังเกตหน่อย ยิงแสงที่ท้องไอ้ชี้แม่งสวยมากคนดู แล้วเสียงหายด่วนเสียงหายเหมือนเดิม เอาซะพูดไม่ชัดเลย โคตรสวย พูดตรงๆเลยโคตรสวยทั้งจากร่างนี้ที่เป็น 100% แล้วก็ร่าง 10% คือโคตรสวยเอาจริงๆนะครับแล้วสิ่งที่ผมอยากจะพูดอีกอย่างนึงก็คือมันไม่ยอมตายเว้ยผมเอาไปลองลงด่านยากๆเอามันไปตัวเดียวแต่ว่ามันไม่ตายมันแยกร่างแล้วมันสู้ได้เรื่อยๆผมไม่รู้ว่ามันจะมีวันตายไหมแต่ว่าที่ลองมานะครับระหว่างที่ผมอยากจะเห็นถ้าไม่ตายอ่ะคือมันไม่ยอมตายนะเว้ย นะครับ คือถ้าให้พูดตรงๆคือมันเก่งมันเก่งเลยนะครับผมมองแม่งเก่งมากๆนะครับผมไม่รู้ว่าความสามารถมันมีอะไรยังไงบ้างนะแต่ว่าสำหรับผมแม่งเก่งมากคือมันไม่ตายแล้วมันแบกด่านแน่นอนอ่ะคือถ้าร่างนี้หายไปแม่งแยกร่างมาเป็นร่างงูสองร่างใช่ไหมแล้วพอร่างงูตายแม่งแยกร่างเป็นร่างหมาแม่งดีจริงๆนะครับผม